ในนี้ก็จะมีผลไม้ทั้งหมด เจ็ด ชนิด ซึ่งรวมอยู่ในซองนี้หมดแล้ว เราทานเพียงแค่หนึ่งซองต่อหนึ่งวันเพียงแค่นั้นเลยมันจะช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ของเรา แล้วก็จะทำให้หน้าท้องของเรายุบลงเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีมากๆ อย่างที่บอกว่ามันมีอ่าผลไม้เจ็ดชนิดใช่ปะซึ่งถ้าเราอ่ะไปทานผลไม้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะจะต้องทานในจำนวนที่แบบมันเยอะแค่ไหนปริมาณมากแค่ไหนในแต่ละวัน ซึ่งบางทีมันก็มากเกินไปมันก็อาจจะไม่เพียงพอใช่ปะแต่ว่าเจ็ดชนิดที่ว่าก็มีนี่เลยสตรอเบอรี่ขาวมะเขือเทศบลูเบอรี่ยังมีในส่วนงาดำกาแฟเขียวอีกและอีกมากมายแบบเยอะมากๆอัดแน่นสรรพคุณคือแบบซองเดียวจบแถมกลิ่นก็คือหอมมากเป็นรส mixed berry เนี่ยปกติก็คือกูออกกำลังกายใช่ปะกูก็จะใส่แก้วแบบนี้นี่ก็ง่ายมากเลยเติมน้ำแค่หนึ่งร้อยมิลแล้วก็เราฉีกแล้ว แล้วก็เนี่ยกินได้เลย คือรสชาติอะมันจะแบบเปรี้ยวๆ คือถ้าใครที่ไม่ทานผลไม้อะก็คือดีดีมากๆ มันทานง่ายมากๆเลย ตอนนี้ก็คือแบบทดลองลองกินมาแล้วเกือบเกือบอาทิตย์ ซึ่งแบบระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นมาก แล้วก็หน้าท้องก็คือโอเค กลับไปเป็นปกติ แล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็กลับไปออกกำลังกายควบคู่กับการดีท็อกซ์ด้วย ซึ่งมันดีมากๆ กุ๊กแนะนำสุดๆไปเลยตัวนี้